เฮ้ยเอาอ่ะฮะเดี๋ยว เขียวฮะโครเอเชีย เอาอีกแล้ววะเฮ้ยยังไงเฮ้ยฝรั่งเศส ฝรั่งเศสกองกลางตัวเรา เอาละฮะก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะแล้วเราก็กลับมากับเกมใหม่นะฮะก็ขอกราบสวัสดีแฟนเกม EA Sport FC Mobile 24 ครับยาฮู หรือก็คือเป็นเกม FC Mobile 2024 นั่นเองนะฮะก็ในที่สุดแล้วก็กลับมากับเกมนี้นะหลังจากที่บอกว่าจะเล่นนะฮะ ก็นี่ก็เป็นคลิปแรกนะที่เราได้มาลงนะฮะเราจะมาเล่นกันทุกกิจกรรมเลยนะในช่วงเดือนแรกนะความรู้สึกนะผม ความรู้สึกนะฮะหลังจากที่ผมเล่นเกมนี้เป็นยังไงนะฮะหรือระบบการเล่นเป็นยังไงวันนี้ก็จะมาป้ายยากันนะฮะหรือจะมารู้สึกกันนะฮะรู้สึกเกิดอะไรวะเอาเป็นว่าเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าคลิปนี้มีสุ่มแพ็กเกจด้วยนะครับ โอเคมาเริ่มกันที่เปิดแพ็กเกจแรกกันก่อนเลยดีกว่านะฮะก็คือแพ็กเกจนี้นั่นเองนะไม่รู้ว่าจะได้ใครเนาะ ถ้าได้ rank สูงๆก็คือดีนะครับ เฮ้ยเอาอ่ะฮะเดี๋ยว เขียวฮะโครเอเชียอ๋อของกลางรับนายเซอร์ เฮ้ย oh my god 86 ครับใครนะ คนที่เคยอยู่อินเตอร์มิลานอ่ะผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรคนนี้โบโซวิชเหรอ โคตรเจ๋งนะครับ กันต่อครับแค่นี้มันหยุดผมไม่ได้หรอกนะ มันต้องมีแบบทุกครั้งเลยปะเอ้าเอาอีกแล้วว่ะเฮ้ยยังไงเฮ้ยฝรั่งเศส กองหลังอินเตอร์มิลาน ฮะเอาพาเวสเอาไปอยู่อินเตอร์ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เดี๋ยว ผมก็ลืมนะครับว่าพาเวสผมรู้จักพาเวสตอนที่อยู่บาเยิร์นนะ ไม่รู้ว่าไปเมื่อไหร่เหมือนกันมาครับ อ้าว ก่อยเลยครับ มาอีกครับยังเหลืออีกเยอะฮะ อ้าว จะหยุดหรือว่าจะโผล่ แน่อยู่แล้ว ไม่เลือกทั้งคู่ไงล่ะ ควรจะเลือกไปนะอ๋อย่างเกลือครับมากันต่อสิครับ มากันต่อดิพวกมากันต่ออ้าวอะไรครับเนี่ยโอ้แต่ได้บัฟของเรียวมาด้วยใช่ไหมอ่านถูกเปล่า แล้วก็ยังมีนี่เขาเรียกอะไรนะวีเลอร์พาร์ทนะฮะ อ๋อสตาร์พาร์ทนะครับพูดผิดโอเค ตรงนี้นะมี rank 75นะถึง84นะมาสุ่มกัน ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะยุ่งนะก็ต้องขออภัยด้วย อ้าววัด78ว่ะอะไรไอโต้วะ ของจริงมันอยู่ตรงนี้ครับ80ถึง89ครับ อ้าว โอ้โห ของจริงฮะจริงไหมนะฮะ พอดีว่าตอนที่ผมเนี่ยเลเวล10นะฮะพอดีว่ามีระบบใหม่เข้ามา คือระบบไอคอนอะไรจอโยรี่อ่านไม่ออกว่ะ ก็น่าเป็นไอคอนธรรมดานะฮะอันนี้ก็รับซีดานรับหลังเศษไป นะครับ เด้งขึ้นมา ฝรั่งเศสกองกลางตัวรุกไอคอนแล้วก็เป็นซีดาน ทุกท่านน่าจะได้เห็นซีดานนะฮะในเขาเรียกอะไรนะ ไฮไลท์นะฮะ โอเคก่อนหน้านี้นะผมก็ไปเล่นไอคอนสแควร์ไม่ใช่ไอคอนอะไรสักอย่างเนี่ยจบแล้วนะฮะก็ ไหนๆก็ได้เพชรมาแล้วนะอันนี้ต้องเก็บให้ถึง300นะอาจจะต้องมาเล่นทุกวันอะไรเงี้ยเข้าใจอยู่ เราควรมาพักเมกกันนิดนึงนะฮะที่ตรงนี้นี่เองผมอยากได้ขอหน่อย ผมมีของดีให้ มา เอาได้ป่ะเฮ้ย อาเจน CF ฮะโรม่าดีบาร่าครับเฮ้ยดีบาร่าก็เป็นตัวละครโปรดผมเลยนะ CF มาครับยังเหลืออีกนิดๆหน่อยๆฮะเพราะงั้นแล้วขอได้ไหม ได้เฉย ฮะอ่ะประเทศอะไรเนี่ยฮะ ปีกซ้ายอีกแล้ว อ๋อซาฮ่าอ๋อ ผมก็นึกว่าซาฮ่าอยู่อังกฤษนะเนี่ย โอเคเรามากันที่กิจกรรมหลักกันดีกว่านะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ FC Mobile ของวันพิเศษนะผมส่วนใหญ่ผมรับมาหมดแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นของซาอุ ใช่ไหมแล้วก็เป็นฝรั่งเศสเยอรมันอันนี้อิตาลีและเรามาอันนี้สเปนปะ น่าจะเป็นสเปนนะฮะ ก็แรง70ถึง92นะไม่รู้ว่าเราจะได้ใครมาดูกัน ปิ๊งไม่ปิ๊งด้วย โอเคเรามาเล่นคิกออฟกันดีกว่านะฮะทุกท่าน สุ่มมาได้ดอร์ทมุนด์นิวคาสเซิลปะนิวคาสเซิลเรดันและฟิออเรนติน่านะโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นฟุตบอลกัน
มาเริ่มกันที่คู่แรกนะเราปะทะเรดันมาดริดนะมันจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะฮะ ซีดานได้เตะมุมเปิดไปโอ้โหในประตูเซฟได้นะส่งไปทางด้านซ้ายมือนะเราดักได้ดักบอลได้โดนใครเนี่ยโรนัลดิโญ่ปั่นโค้งๆเข้าไปแล้วโอ้โห ไปดูภาพช้ากันดีกว่านะฮะ นี่ใครอ๋อซีดานนะฮะส่งให้โรนัลดิโญ่แล้วก็ปั่นโค้งๆนะ ภาพช้าเกมนี้อย่างสวยงามเลยนะทุกท่านมาดูนะฮะว่าเขาเตะยังไงนะภาพช้าปั่นโค้งๆแบบในประตูหลุดมือไปแล้วโอ้โห ส่งให้เอนโดวาตารุและเตะอัดตัดหน้าปัดนายประตูไปเลยนะลิ้นพันด้วยดูภาพช้ากันดีกว่านะฮะหามุมส่งได้สวยมากนะฮะ แทบจะไม่มีใครวิ่งตามได้ทันทีฮะเอนโดวิ่งนำหน้าแล้วเตะอัดหน้าในประตูฮะ นิดเดียวก็อาจจะไม่เข้านะฮะแต่ด้วยความเก่งกาจของเขา ดูภาพช้าฮะเตะอัดแบบในประตูล้มทั้งยืน ต่อไปได้จะเป็นเกมทีมของเรานะปะทะกับฟิเรนออติน่านะฮะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยนะฮะ โรนัลดิโญ่วิ่งแล้วก็เปิดบอลสวยๆให้เราแล้วยิงเข้าไปเลยฮะ ใช่ไหมชื่อลาอูลใช่ไหมผมอ่านถูกหรือเปล่าวะ นะ พักบอลแล้วก็ยิงนะในประตูคือเซฟไปแล้วล้มไปแล้วนะแต่ว่า คนละทางนะฮะก็งานนี้ก็ จบสวยสิครับ เรานะเลี้ยงบอลมาถึงหน้าประตูส่งให้โรนัลโญ่ยิงติดเซฟฮะซีดานมาเก็บบอลให้นะ แล้วก็เตรียมปั่นกองโค้งแล้วยัดเข้าไปตรงไปเลยโอ้โหจู่ๆน้ำเสียงก็เปลี่ยนอะไรวะเนี่ย นี่ฮะซีดานวิ่งขยันเก็บบอลนะฮะแล้วก็ปั่นตั้งแต่จุดนั้นยิงโอ้โหในประตูเอื้อไปแล้วไม่ถึงฮะ นาทีนี้ก็บอกเลยว่าเครียดนี่ภาพช้าแบบ slow motion โอ้โหสุดยอดจับแมวฮะ ต่อไปนะเป็นเกมเรานะฮะปะทะกับนิวคาสเซิลซิตี้ไม่ใช่ มีซิตี้หรือเปล่า <laughs> นิวคาสเซิลนะฮะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเปิดบอลมองไปให้ราอุลพักบอลโดนสกัดเรียบร้อยฮะนิกป๊อปเข้าบอลแรงมากเลยนะซีดานได้เป็นคน เตะจุดโทษเรียบร้อยฮะนิกป๊อปโดดไปผิดทางนะ ไอดูภาพช้านะฮะซีดานวิ่งเข้าไป สลับบอลยิง อย่างสวยงามนิกป๊อปบอกกูทำอะไรวะเนี่ย ไปคนละทางกับลูกบอลเลยนะฮะ ส่งบอลไปทางโรนัลดินโญ่ฮะพักบอลนิดหน่อยเลี้ยงหลบส่งไปให้เอนโดวาโตรุแล้วยิงลอดขาไปเลยโอ้โหทำได้ยังไงฮะเนี่ยนี่1 ใน 1,000นะเนี่ยยิงลอดขาแบบจ่อๆนะฮะเดี๋ยวไปดูภาพช้านะฮะส่งไปให้เอนโดวาโตรุนะฮะแล้วก็ลอดขาเลยเห็นไหม ใช่ไหมมันลอดขาหรือเปล่าวะเดี๋ยวดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งนะฮะจะได้เห็นกันชัดๆนะฮะ นะใช่ไหมเอ้ยส่งปุ๊บยิงปั๊บนะฮะอย่างสวยงามต่อไปเราปะทะดอร์ทมุนด์นั่นเองนะฮะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เราได้ลูกทุ่มนะเคลี้ยงไปไกลมาก กองหน้ารับบอลได้เราไม่พอใจสกัดเลยแล้วกันนะ ก็ถึงเวลาแล้วนะจะดวล 1-1 กับนายประตูยังไงเราเซฟได้โอ้โหยังไงล่ะฮะนายประตูผมนี่มันสุดยอดจุดสุดฮะ โรนัลดินโญ่เลี้ยงบอลขึ้นหน้าขึ้นหน้าตัดสินใจส่งไปแล้วยิงโอ้โหด้วยการของแจ็คกีริตนะฮะ โรนัลดินโญ่ฮะ เลี้ยงไปถึงจุด อันตรายแล้วก็ส่งให้แจ็คกีริตยิงแบบนิ่มๆฮะ ภาพช้าอีกครั้งหนึ่งนะส่งอย่างสวยแจ็คกิริตยิงไปทางด้านขวามือนะ โอเคหลังจากที่เราเล่นฟุตบอลจบกันไปแล้วนะเราก็มาเล่นกันตรงนี้กันบ้างนะเปิดฉลากจับของขวัญครับเป็นยังไงเป็นยังไงออกมาเป็นทาดา <laughs> แล้วก็ยังมีนะฮะของวันอื่นๆด้วยนะฮะเราจะมาจับฉลากหลายๆวันกันเลยนะผมอัดมารวบรัดทีเดียวเปิดออกมาเป็นทาดา อะไรวะเนี่ย ไม่รู้ว่าจะมีของดียังไงหรือเปล่านะเปิดมาอีกยังไงตึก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 ทาดาไม่มีอะไรเลยยังไม่ย่อท้อฮะมาอีกวันหนึ่งเป็นยังไงกดพลาดยังไงฮะเปิดออกมาเป็นมันต้องมีของดีสักวันแน่นะใช่ไหมใช่ไหมเอาเน็ตมาค้างอะไรตอนนี้วะ ทาดาไม่เห็นมีอะไรเลย ขอให้ทุกท่านเชื่อมั่นในกติกาและยอมรับมันในความเป็นจริงว่าเราต้อง ยังคงปลอบใจตัวเองว่าความหวังของข้านะความหวังของข้ามันจะมี ไม่มีอะไรเลยอ่ะก็ขอเป็นครั้งสุดท้าย เราไม่ยอมแพ้มันต้องมีสักวันที่มันทาดาทาดาทาดา ไม่มีอะไรเลย ก็มีหลายๆท่านนะฮะที่ติดตามช่องผมอยู่แล้วนะติดตามเป็นประจำนะฮะก็น่าจะรู้นะว่าช่วง15วันที่ผ่านมาผมไม่ว่างเลยนะฮะหรือก็คือคลิปนี้นะคลิปนี้ที่เพิ่งเห็นเนี่ยจริงๆผมอัดดองไว้นานแล้วนะ เพิ่งมาได้ลงเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาว่างนะแล้วในระหว่างที่อัดคลิปนี้อยู่นะก็มีกิจกรรมอีเวนต์เข้ามาใหม่นะฮะน่าจะเป็นยูโรป้าปะผมไม่แน่ใจว่ะหรือฟุตบอลโลกวะเนี่ย
เอ๊ะ มีแจกเปเร่ด้วยเหรอ เปิดมาก็มีให้เราสุ่มด้วยนะฮะ ซึ่งมีที่รักของผมอย่างคาวานี่ด้วยนะ เพราะงั้นขอจัดหน่อยโผล่มาได้ฮาเลย <laughs> ยังก่อนยังโอเค โอ้โห มีรอบแบ่งกลุ่มด้วยนะฮะเนี่ย คุณสามารถปลดล็อกนักเตะดังต่อไปนี้ได้ แบ็คแฮม เอาอ่ะ มันก็มีแบ็คแฮมหลายตัวเลยนะ ที่สามารถแลกกันได้นะ เอาทำไมตอนแรกไม่เลือกตรงนี้วะ ห้องกิจกรรมใหม่นะก็ถือว่าสุดยอดมากเลยนะ มีแลกโรเมโรด้วยนะฮะ ซึ่งขออะไรเนี่ยกองหลังหรือผู้รักษาประตู1คนนะโอเค แล้วก็ rank 80 ขึ้นไปนะ6คน อันนี้จริงๆผมก็ไม่ได้ใช้เนาะ ก็เอาออกเลยก็ได้ มาครับ พอใจแล้วจะไหม500,000ได้นายประตูอย่างโรเมโรเอาว่ะแต่ทีมยักษ์ใหญ่ฮะ นี่นะฮะ สุ่มนะฮะ rank 80 ถึง 87 ขึ้นไปนะฮะ มาครับ มาฮะ เป็นยังไง เป็นยังไง ได้ <laughs> 80ด้วยนะ ต่ำสุด 80 อ๋อ ได้ 5 ครั้งเนอะ ขออีกครั้ง เป็นยังไงฮะ อีกครั้งก็เป็น 80 เช่นเดิม เดี๋ยว เฮ้ย 87 ไม่มาบ้างเหรอ อันนี้น่าจะเป็นล็อตสุดท้ายของผมแล้วนะฮะ มันเพิ่มมา ถ้าเพลงมาแสดงว่าได้แน่ๆใช่ไหม เพลงมาหรือเปล่า มาหรือยัง ยังไม่มา ไม่มาด้วย ไม่น่าจะมาแล้วแหละ โอเค เรามากิจกรรมที่เราเล่นค้างไว้กันก่อนนะฮะ ตรงนี้ โอ้โห อ๋อ ตรงนี้สุ่มนักเตะได้ด้วยนะฮะ นี่สุ่ม 85 ถึง 93 เนอะโอเค จริงๆผมเหลืออยู่ 2 อันเนอะเดี๋ยวขอไปเล่นแป๊บนึง คงจะไม่มีด่านมาให้เพื่อนๆดูแล้วตอนนี้นะ ก็ขี้เกียจตัดแล้ว เพราะงั้นตัดช่วงนี้ไปก่อนแล้วกัน โอเค ตอนนี้ผมก็เล่นครบทุกด่านแล้ว มาเปิดปลดล็อกนี้กันนะ 76 ถึง 89 นะฮะ มาดูกันว่าเราจะได้ตัวดีๆมาเล่นกันหรือเปล่านะ ตอนนี้ทีมปัจจุบันของผมนะ ก็ยังไม่ครบทีมนั่นเองนะ ดูกันว่าเราจะได้ใคร เป็นที่รักของข้า อ้าว อ๋อ ยัง อะไร 76 เดี๋ยว เอ้ย 77 เฮ้ย โอเค เมื่อกี้ก็ เผลอตกใจนิดหน่อย อะไรวะ ทำไมได้น้อยจัง โอเค มากันที่รอบต่อไปครับ เตรียมพร้อม ออกเดินทางได้ อ้าว เกลือ โอเค งั้นเรามาถึงเวลาของจริงแล้วครับ 85 ถึง 93 นะฮะ ดูกันว่าคนที่เรารัก คนที่เราชื่นชอบ คนที่เราใฝ่หา 3 2 1 ออกเดินทางได้ ยังไง ฮะ เซอร์เบีย กองกลาง ฮันซีฮัน เฮ้ย มิลาโควิชซาวิช โอ้ my god เฮ้ย เพื่อน ไม่ใช่ แค่ตรงนี้ 80 ถึง 94 นะครับ เราก็มีโอกาสด้วยเช่นกันเนาะ งั้นมากันเลย เพื่อน 3 2 1 ออกเดินทางได้ เฮ้ย เหมือนกันว่ะ เฮ้ย เบลเยียม กองหน้า โรมา ลูกากู โอ้ my god นี่พี่ยักษ์ใหญ่ฮะ ทั้งไก่ยักษ์ยักษ์เจ๊กี้ โอเคนะฮะ ก่อนจากลากันวันนี้นะ ก็ คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะ พร้อมกับเขาเรียกอะไร แพ็คพิเศษนี่ limited ของอะไรทาโดรัสใช่ไหมอ่านไม่ออกครับ เป็นอย่างนี้อีกแล้ว เอาเป็นว่านะฮะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะมีคลิปแบบนี้ออกมาแน่นอนนะ เราไปพร้อมกับความปิติยินดี 3 2 1 ออกเดินทางได้ จ้าอะไรวะเนี่ย ปิดคลิปดีๆไม่ได้เลย อีกตอน <laughs> อีกครั้งก็ไม่ได้ ความเกลือ เกลือ <laughs> เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ